สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ที่ร้านกาแฟคอฟฟี่ที่รัก สาขาตลาดไทครับ วันนี้มีออเดอร์เข้ามาแต่เช้าเลยนะครับ โอเลี้ยงหวานๆ2แก้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นะครับจะมีชากาแฟโบราณนะครับ ชาเขียวก็มีนะครับ นี่นะครับลูกค้าโทรมาสั่งโอเลี้ยงหวานๆทางร้านเราก็จัดให้เลยครับ
โอเลี้ยงนะครับวันนี้โอเลี้ยงโอ้โหเทไหม
2แก้วเราก็ส่งครับ
เทยืดๆหน่อยยืดๆโอ้ นั่นแหละ
นี่นะครับ โอเลี้ยงครับใครสนใจสั่งน้ำก็สั่งได้เลยนะครับ ส่งเฉพาะใน
ขอบคุณครับ
ตลาดไทนะครับ
อ๋อไม่รู้
ไม่ได้อยู่ไอ้นั่นแล้วนะ ไม่เห็นเหรอ
นี่ครับโอเลี้ยงหวานๆแก้วละ20 บาทนะครับโอเลี้ยง
เทเลยเทเลย
ที่ร้านขายแก้วละ20 บาท
ว้าว
นมเย็นชาเย็นแก้วละ25
นมเย็นนะครับ
บาทครับ นะครับ อันนี้ลูกค้าก็โทรมาสั่งครับนมเย็นหวานๆมันๆนะครับ ก็จัดไปครับใส่นมเยอะๆครับ
หวาน ธรรมดา
ขนมปังปิ้งนะครับเราก็มีขายนะครับ ที่ร้านใช้ขนมปังของฟาร์มเฮาส์นะครับ ขายเป็นคู่คู่ละ15 บาทครับ อันนี้ลูกค้าโทรมาสั่ง2คู่ ไส้ก็มีเนยนมเนยน้ำตาลสตรอเบอรี่ สับปะรดนะครับอันนี้ลูกค้าสั่งเนยนมนะครับ จัดไปครับ นี่ครับขนมปังปิ้ง รอไปส่งลูกค้านะครับ
ใช่ไหม ต้องกินอ่ะ อะไรร้านไหนอร่อยอร่อยอยากลองหมด ใช่ เฮ้ยนิสัยเหมือนหนูเลยชอบกิน ใช่ กินแล้วมันมีความสุขเนาะ เฮียกองกับ1179เหรอ กาแฟสองไข่หนึ่งนะ เป็นกาแฟสามสองกาแฟสามไข่สอง เฮียกองสบายดีปะไม่เจอเฮียกองเลยตั้งแต่ฉันอยู่ตรง ขนมปังมีไหมน้องนิ่ม ฮะ
ไม่มี
ถ่ายรูปกัน
อะไร